ครับสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ จากคลิปที่แล้วที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง service มือสองเนาะ เปลี่ยนสายน้ำมันเครื่องเอาทำไมจอดกลางเลย <laughs> เราก็ได้เอารถมาขี่หน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเออเอารถมาลองขี่กันบ้างตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนท้ายนะยังไม่เสร็จนะครับ นี่ผมก็ได้สติกเกอร์ติดสติกเกอร์ใหม่สวยเลยที่ตกล่าง เดี๋ยวจะลองไปขี่กัน ไม่ได้ขี่นานเลยตั้งแต่ ทำมือสองแล้วก็จอดไว้เลย ไปเดี๋ยวรอท่านเอ็มแป๊บหนึ่งก็อยู่ท่านเอ็มเหมือนเดิม ไป น้ำมันพร้อม รถท่านเอ็มก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ยังไม่เข้ารอบหมื่นสองเลยครับ แล้ว เดี๋ยวเราจะได้พาท่านเอ็มไป ไปเข้ารอบหมื่นสองร้านพี่ตีเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะ ไม่ได้ทำคลิปขี่รถนานละเอามาขี่วอร์มหน่อย เออนุ่มขึ้นว่ะ ต่อเกียร์เปลี่ยนเกียร์นุ่มขึ้น โอ้ใช้ได้ แต่มืดแล้วนะ ห้าโมงครึ่งจะมืดแล้วแป๊บเดียวเองเดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืดค่ำกว่านี้มานี่โอ้โหแมงเยอะแน่เลย สวาบ เปิดหน้ายางนิดนึง โอ้หน้าหนาวแล้วค่ำไปแต่ไม่หนาวเลยนะแต่ค่ำเร็วมาก แต่อากาศยังร้อนเหมือนเดิม มา เอาซะหน่อย โอ้ยรถแรงว่ะ โอ้เฮียตาเลยบอกว่าเนี่ย <laughs> โอ้นี่น้ำท่วมเลยขึ้นตั้งเยอะ เกือบเกือบขึ้นมาถึงฝั่งแล้วนะครับ ไม่ได้บิดมานานเลยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว เออดูดิน้ำจะขึ้นมาถึงฝั่งแล้ว ไม่รู้น้ำมันจะมาอีกไหมจะขึ้นมาถึงถนนแล้ว ก็หลายพื้นที่ช่วงนี้ก็น้ำท่วมไปเยอะเลยนะครับ เนี่ย ติมติมแล้วเนี่ย โอ้โหติมติมเลย น้ำเยอะมากดู บรรยากาศดีมาก โอ้โห คนมาตกปลาเยอะเลยหมานกันบ่ครับ มืดค่ำเลยเว้ย โอ้ตกปลาเยอะเลย ตอนนั้นน้ำแห้งเลยนี่โอ้โหน้ำมาเร็วมาก แรงดีว่ะ ตั้งแต่ใส่กรองอากาศใหม่ไม่แรงมาแต่ลุยไม่ได้นะครับ นี่น้องอยู่ไหน โอ้โหเว้ยมันตกเต็มเลยว่ะ ไปนู่นไปนู่นมาดิ ไปนู่นไปนู่น <laughs> อ่ะถึงแล้ว โอ้โห R15 ไปบุญเลยเนาะ มา อู้อย่างสวยด้วย น้ำมันติมติมตะลึงแล้ว บรรยากาศดีมากคนก็มานั่งเล่นตรงนี้นะครับ <laughs> โอ้น้ำเยอะมากอีกนิดเดียวก็จะถึงตลิ่งแล้วนะ เออ เดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยครับรอติดตามชมคลิปต่อๆไปผมก็จะค่อยๆทำแต่งรถคันนี้แล้วก็ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะไป อู้นุ่มดีว่ะกีเตอร์ พูดละ อย่างสวยเลยเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันไหลมันไหลไปฝั่งนู้นกันเยอะเลยครับ เดี๋ยว โอเค พามาดูน้ำ
ไกลได้
มาหอดด้วนแล้วบ่
โอ้ไกล
<laughs> มาจากเขื่อนในเนาะ มาจากเขื่อนในบ่
บัวครับผมมาจากนี่ยังชุมหน่อย
โอ้ยังชุ่มน้อย
มันจะมีทางหนึ่งที่มาทางนี้กับทางนี้ผมมาลงผมมาทางนี้
ใช่ไหม โอ้มาถึงเจเนาะ <laughs> มาเบิ่งน้ำที่ไหนน้ำมันไหล บุ้ย น้ำไหลเข้าว่ะ ฟ้าน้ำขวดไหลแห้งเลยไปฟังผุนฟังผุนกระท่วมมาแล้วครับก็ไปเขาอำเภอราศีไปนะเป็นแม่น้ำมูลครับ น้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วครับผม โอเคยังไงคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคนี่รอรอเปทายนะ โอเค ยังไงก็ กราบสวัสดีครับ